สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านที่ชื่นชอบใน กิจกรรมของการ ใช้ปืน ไม่ว่าจะเป็น กีฬาหรือ จะเป็นลักษณะของการฝึกฝนเพื่อใช้ใน กิจวัตรประจำวันเพื่อป้องกันตัว นะครับท่านใดที่ชื่นชอบยังไงก็ว่ากันไปแต่ขอให้ใช้อาวุธปืนให้อยู่ใน ตามระเบียบ นะครับแล้วก็ความปลอดภัย วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้า อาวุธที่อยู่ในกล่องดำตัวนี้ซึ่งผมได้มาใหม่ล่าสุดหมาดๆนะครับ ซึ่งทาง สวัสดิการกรมการปกครอง สนอส ได้ลงไว้ในราคาที่ 36,000 บาทนะก็รีบ ขอใบป.3 ไปยื่น นะก็ฝากพี่ๆที่จะอยู่ทางกรุงเทพไปรับมาให้นะครับ ในตัวกล่องแข็งแรงนะก็ถือว่า ช่วยซับน้ำหนัก ได้อย่าง พอสมควรนะครับ เปิดออกมาก็ จะเห็น ตัวปืนตัวล็อกปืน จะแข็งแรงนิดนึงผมลืมกด เปิดขึ้นมาก็จะมี คู่มือนะครับคู่มือ 2-3 อย่างนะครับใบป.3 สำเนาใบป.3 คู่มือ ที่เป็นทั้ง ในรูปแบบรูปเล่มความหนาประมาณ 90 กว่าหน้านะ93 หน้าแล้วก็ตัวอาวุธปืน ก็จะบอกการ เคลียร์ปืนนะฮะ การเคลียร์ปืนการถอด นะครับก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบของการใช้อาวุธปืนอยู่แล้ว นะฮะ แล้วอีกตัวนี้ น่าจะเป็นลักษณะของการ ทดสอบศูนย์นะครับทดสอบศูนย์ ก็มีส่วนนะฮะทดสอบศูนย์ว่า ขนาดไหนนะครับแม่นยำ ขนาดไหนอันนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ แส้ เป็นแปรง นุ่มๆนะฮะแต่เป็นพลาสติกไม่ใช่เป็นทองเหลือง แล้วก็จะมีตัวไม้เอาไว้ใส่ผ้า เพื่อที่จะชักลำกล้องนะครับสีแดงๆ เป็นพลาสติกนะฮะ ที่ผมเรียกไม้ก็อาจจะติดมือติดปากไปหน่อย ก็เลยอาจจะเรียกว่าเป็นไม้จริงๆเป็นพลาสติกนะครับ ผ้า ตัดซื้อผ้าเศษมาแล้วก็ตัดแล้วก็เอาไว้ชักลำกล้อง นะฮะนี่ก็สิ่งที่ได้มาด้วยนะครับ ก็แมกกาซีน2 อันนะครับ2 อัน เมื่อเช้าผมพยายามมาดูว่ามีรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า แต่ผมยังไม่ได้ดู แต่ผมเห็นอยู่ในคอมเมนต์ของ พี่ๆที่เขาไปอยู่ในของคนใช้ CZ กันอยู่ว่า มีรุ่นใหม่รุ่นเก่า ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นร่องเนี่ย ตัวที่เป็นร่อง ซ้ายขวา น่าจะเป็นไปถึงขนาดว่ากับตัวปืนว่า สามารถเปลี่ยนแปลงเซฟได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ กำลังจะดูอยู่ว่าเพราะอะไรเหตุใด นะครับ แมกกาซีนมีมาให้2อันนะฮะ ลิ้นแม็กสีออกส้มๆ แต่ไม่แจ๊ดนะครับ ไม่แจ๊ด จุดบอกกระสุนก็เริ่มตั้งแต่2ฮะ2นัดถึง 18 19 นัดนะครับ ให้มา2แมกกาซีนบรรทุกได้สบายๆเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ที่เล่นกีฬา ชื่นชอบกีฬาก็ต้องหามาอีกสักนัดหนึ่งอีกสักแม็กหนึ่งขอโทษนะฮะ อีกสักแม็กหนึ่งเพื่อที่จะ เอาไว้ใช้เปลี่ยน เพราะอย่างเล่นกีฬา แบบรณยุทธ์เนี่ยจะต้องมีทั้งหมดอย่างน้อยก็ต้อง 3-4 แม็กนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นเสริมรองอุ้งมือนะสันตัวนี้ แต่ผมใช้ตัวเดิมอยู่นะครับ ให้มา ที่ให้มานี่ก็จะเป็นเบอร์ M ไซส์ M กับไซส์ L แล้วก็มี ประแจสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนี่น่าจะไว้ปรับศูนย์ปรับอะไรสักอย่าง นะครับ เพราะน็อตยังไม่อาจจะเป็น เพื่อใช้ ขันศูนย์ ล็อกศูนย์หน้าศูนย์หลัง ทีนี้มาดูพระเอกของเรานะครับ เป็น CZ P10 P10F นะฮะพระเอกของเรา คือตัวนี้นะครับ CZ P10F 36,000 บาทครับ 36,000 บาท ผมว่าก็คุ้มนะฮะ คุ้มแต่ ยังไม่ได้ดูเลยว่า ยังเหลือหรือเปล่านะครับ ยังไม่เหลือยังไม่ได้ดู ตัวพระเอกของเรา หลักการปลอดภัยนะครับ ก่อนใช้อาวุธปืน เคลียร์ปืนนะฮะค้างสไลด์เคลียร์ปืน ไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีกระสุนก็ถือว่าปลอดภัย นะฮะ ตัวศูนย์หน้า สวยดีครับ ศูนย์หน้า ข้างหน้าเนี่ยจะบอกว่าเป็นเลข3ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็ถือว่า เหมาะกับตัวที่เวลาใช้ในการต่อสู้ หรือเวลาแขนมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าชอบ ใช้ขึ้นแบบ เอาเข็มขัดเป็นตัว ขึ้นนะครับ หรือ แบบไหนก็แล้วแต่นะมันจะเป็นสันมาให้นะครับ ตัวศูนย์เนี่ยเรืองแสงนะครับเรืองแสง ลาย checker ด้านหน้า ถือว่า เหมาะกับหลายๆท่านที่เวลาขึ้น สไลด์ rack อาวุธปืนเนี่ย จับ ได้ไล่หลายๆแบบผมจะไม่พูดละ ว่ามีแบบไหนมั่งนะส่วนเรื่องนั้นไปค้นหากันเองเอานะครับ หรือจะขึ้นข้างหลังจับก็เหมาะ เหมาะ เห็นแล้วก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ พระเอก โลโก้คมชัดนะครับ CZP-10 F 9x19 นะครับ จาก สไลด์ข้างบนแล้วมาเฟรมข้างล่างก็จะเป็น ชื่อประเทศที่ผลิต นะครับ ตัวจุดไข่ปลาอะไรเนี่ย ยอมรับว่า ยังใหม่ฮะเลยยังหนึบอยู่ นะครับ ผมจะขออนุญาตลั่นไกดูนะฮะ ไกเนี่ยยังใหม่ๆอาจจะมีเป็น มีคืดคาดอยู่มั่งนะครับ ลั่น ไกก็คมดีนะฮะถือว่าคมดี กับ P10F แล้วก็ P10C ที่ผมมีอยู่ ทั้งสองกระบอกนี่ก็ถือว่า ไกใช้ได้นะครับไกใช้ได้ ทีนี้จะมาดู นะฮะ ข้างในเป็นยังไงหลักการถอดก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ในปืนแนวรูปแบบนี้ ถอดออกมา ไกหลอดสปริงไกหลอดเป็นสีฟ้านะครับหลายๆท่านกำลังไปหากันเป็น เหล็กนะฮะ ตัวนี้ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ เป็นพลาสติก ส่วนแท่งไกด์หลอดนะฮะสปริงก็ เดิมๆนะฮะ ที่ผมได้มานะครับตัวนี้ลำกล้องเนี่ยผม วัดดูนะจากปลายลำกล้องมาถึง จุดแลมป้อนกระสุน 4.5 นะครับ 4.5 นิ้ว 4.5 นิ้วเนี่ยยังมีเคลือบยังมีไอ้เนี่ยอยู่นะฮะ ขี้เขม่าว่า น่าจะเป็นจากการที่ บริษัท เขาผลิตออกมาแล้วเขาต้องมีการ test ต้องยิงกันทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ล้างยังไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น รอยน่าจะมีอยู่แล้วละครับลักษณะของการยิงทดสอบกระสุนยิง ทดสอบกลุ่มหรือว่ายิงเก็บ เข็ม ลักษณะของปลอกกระสุนนะครับ ดูนะฮะ ปลายลำกล้องถึงจุดแรม 4.5 นิ้วนะครับ ผมวัดเป็นเซนอีกด้วยนะ เซนกว่าๆทางป้อนกระสุนนะฮะ ก็ประมาณครึ่งนิ้ว6 เซนนะฮะ6 เซน จุด ป้อนกระสุนก็ ถือว่าเนียนนะครับเนียน ขัดมันมา ข้างลำกล้องก็จะมีเลขแล้วก็มี เลขประจำปืนแล้วก็มีเลข 9x19 บอกขนาดนะครับตามมาตรฐานของ ลำกล้องนะครับ ทีนี้ ส่วนมาอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเฟรม ดูเฟรมก่อนนะฮะ ก็ทั่วไป ตอนนี้คงยังไม่ถอดละเอียดนะครับ ทั่วไป มีตัว และ slide stop เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ที่ปลดก็เหมือนกันกับ ปืนในรูปแบบนี้เหมือน Glock CZ ที่ทำเป็นรูปแบบใหม่ๆขึ้นมานะครับ Locking Box ตัวชุดลั่นไก ก็ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะ ทำแบบถอดละเอียดมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทะเบียนเหมือนเดิมนะฮะตอกมาอยู่ใต้ของไก ปืนปี62นะครับปืนปี62กทอยู่ตรงนี้ เลขประจำตัวปืนก็ อยู่ใต้คางนะครับอยู่ใต้คาง อยู่ใต้คางนะฮะ ช่อง ใส่แมกกาซีนก็มีการปาดรูป slope ให้ ใส่แมกกาซีนได้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่ได้ง่ายขึ้นแต่ว่าตัวของแมกกาซีน ของ CZ เนี่ย ผมไม่แน่ใจยังไม่เห็นหลายคนหลายท่านหลายผู้ผลิตที่จะทำบ่อแม็ก อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาทำกันหรือเปล่า นะครับเพราะว่ามันมี รางเสริมอุ้งมือนะครับอาจจะเป็นเล็กกลางใหญ่ตัวนี้ผมยังใช้มากับเดิมๆเขาอยู่เขาตอกมาดูที่ขนาด S นะฮะ เล็กสุด นะครับ แล้วก็มาดูที่ สไลด์นะครับสไลด์ก็เหมือนกันที่ผมเกริ่นไปแรกๆแล้วนะครับจะมีร่อง checker มาให้ทั้งหน้าข้างหลัง นะครับ ตัวขอสลัด ดึงสลัดปลอก หลายท่านบอกว่าถ้าเอามาแล้วให้เอา สปริงของ ยี่ห้อกล็อก ที่มัน คล้ายกันนะเอามาใส่สปริงเพื่อที่จะลดน้ำหนักให้ยิงได้นิ่มขึ้น นะผมก็เป็นโจทย์อีกตัวหนึ่งที่จะต้อง เอามาไว้ให้กับ ตัวเองได้ใช้ดูเพราะว่า ปืนขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะเอาไว้ใช้ยิงแข่งขันซะมากกว่านะฮะหรือว่าเล่นกีฬา ก็คงไม่มีได้เอาไปยิง อย่างอื่นแล้วล่ะฮะ อาจจะเป็นกีฬาซะมากนะครับ เฟรม วัดไปแล้วยังไม่วัดนะฮะขอโทษ ทีนี้ สไลด์มาวัดจากหัวถึงท้ายสุด นะครับ7นิ้ว7นิ้วกว่าๆ7นิ้ว4นะครับ7นิ้ว4นะครับความยาว7นิ้ว4ในร่องของตัวนี้ก็1นิ้ว1นิ้วนะครับ1นิ้ว อยู่ประมาณนี้นะฮะ1นิ้ว ตีว่าเป็น1นิ้ว นะครับ ส่วนเฟรม จากหัวถึงท้ายสุดนะครับหัวถึงท้ายสุด ก็7นิ้ว4เหมือนกันนะครับ7นิ้ว4เพราะฉะนั้นผมดูแล้ววัสดุ ความคุ้มค่า ผมว่าผมให้100นะฮะเนื่องจากว่าราคาสวัสดิการสน.อ.ส.เนี่ย ถูกนะครับถูกดี อันนี้ยอมรับเลยถูกตัวนี้ผมได้มา 36,000 นะครับ 36,000 กับตัว CZ 10C เนี่ยผมได้ของกรมการปกครองเนี่ย 38,000 นะครับแต่จะเป็น รุ่น อีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นอีกสีหนึ่งที่เขาทำเป็นสีมาเป็น FDE เขาบอกว่าอย่างนั้นนะเป็นรุ่นนั้น ก็ตัวนี้เป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นเอามาใช้ดูเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะ สีก็เป็นถือว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าจะใช้ นะครับ เวลาเอาเข้าก็สวมให้ตรงร่อง กดลั่นไก อย่าลืมนะฮะเวลา จะ ยิงไกสลัดไกทิ้งเนี่ยต้องเล็งไปตรงที่ ถือว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับถ้าพลาดมาอาจจะ เซฟได้ในส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ลองพิจารณาเวลาจับอาวุธปืนนะครับ 36,000 บาท ตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันย้าย ตัวสลัด แมกกาซีนได้ไหมนะครับ ว่าหลายท่านบอกว่ารุ่นที่ สลับจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวาเนี่ย มันจะมีข้อเสียหักง่าย บางท่านก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับแมกกาซีนเหมือนกัน ผมก็ยังไม่ได้ไปดูว่า มันเป็นตัวเก่าเนี่ยมันให้มา กี่ร่องอย่างเงี้ย แต่เห็นอยู่ใน Facebook ที่ส่งให้กันดูอ่ะเห็นเป็น2ร่องนะครับ2ร่องฝั่ง ไม่แน่ใจว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ก็ต้องไปดูกันอีกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง แจ้งหลายๆท่านว่า ถ้าจะซื้อแมกกาซีนที่วางขายทั่วไปใน Facebook หรือว่ามีผู้ที่จะเอามาขายให้กับเจ้า CZ P10F เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับว่า มันเป็นกี่ร่องนะครับเป็นกี่ร่อง แต่รุ่นที่มันติดมาด้วยมันจะมี4ร่องทั้งหมด ซ้าย2ขวา2นะครับตรงกลางเนี่ยคงไม่ได้ จุดใดจุดอื่นมั้งคิดว่าอย่างนั้นนะอาจจะมองให้เห็นตัวกระสุนปืน นะครับลูกกระสุนให้เห็นชัดเจนขึ้นเท่านั้นนะฮะ แต่ตัวอื่นคงไม่มีอะไรส่วน จุดนะครับไม่ได้บอกเป็นนัดที่1นะฮะจะบอกตั้งแต่นัดที่2ไปจนถึงนัดที่19นะครับ ผมใช้คำว่าถ้า เอามาใช้ เล่นกีฬาถือว่าแน่นอนนะครับบรรทุกได้เยอะพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้น จะหาเวลานะครับจะหาเวลามา รีวิวให้ท่านดูแล้วก็จะไปลักษณะของการยิงให้ดูว่า ไกลเป็นยังไงแนวกระสุนเป็นยังไงกลุ่มกระสุนเป็นยังไง ก็แจ้งให้กับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจในอาวุธปืน ถ้าสนจิตสนใจก็ลองติดต่อไปที่ สวัสดิการกรมการปกครอง ข้อความในวงเล็บคือสนอสนะครับลองสอบถามดูว่าในราคา 36,000 บาทเนี่ย ยังอยู่หรือไม่ยังมีไหมนะครับ หรือว่าเอามา ทดลองขายกันในราคานี้หรือเปล่าหรือยังไงก็ลอง เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงจะ สิ้นสุดการรายงานผลการ รีวิวตัวอาวุธปืน CZ P10F แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงแล้วฝากถึงผู้ติดตามผู้ที่ชมอยู่นะครับช่วยกด ติดตาม สั่นกระดิ่ง Subscribe ให้ด้วยนะครับในช่องของผมใช้อยู่ในตรงนี้นะฮะ ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ